ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะเป็นเหมือนมหาราณีเลยนะคะ ที่แบบว่า มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีของมีค่ามาครอบครอง มาเชยชม สมใจหมายนะคะ มา เราเป็นมหาราณี เราเป็นเศรษฐีใจบุญนะคะ คลิปนี้ เรามาเช็คกันค่ะ จริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่นะคะ ไพ่จะ guideline อะไรคุณนะ ทำไมเขาถึงบอกว่าเราจะเป็นมหาราณี เป็นเศรษฐีใจบุญนะคะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นเศรษฐีใจบุญ คุณเป็นคนดุนะ บุคลิกของคุณคือดุ ดุแล้วก็แบบเอาจริงเอาจัง ซ้ายจัดขวาจัดคำไหนคำนั้นพูดจริงทำจริง ไม่ติงนังนะคะ เป็นคนจริงจังซีเรียสนะคะ ปากกับใจตรงกัน พูดอะไรก็ทำแบบนั้น คิดอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ ปากกับใจตรงกัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคย หักหลังหรือทรยศใครนะคะ เวลารักใครทุ่มเทแบบสุดจิตสุดใจสุดหน้าตักเทหมดหน้าตักเลยนะ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา เป็นคนที่ดูดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ จะเป็นเพศไหนก็ตาม คุณจะดูมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วคุณจะเป็นคนที่ดูน่าค้นหามากๆ ขนาดหน้าตาดุๆเนี่ยนะคะ คนยังอยากเข้าหาคุณเลย เชื่อไหม ทีนี้เนี่ยทำไมไพ่ถึงบอกว่าเราจะเป็นเศรษฐีใจบุญ เราอาจจะเป็นคนที่ดูแข็งนอกนะ แต่ข้างในนะอ่อนโยนมากนะคะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่หวังผลตอบแทนนะ แล้วประเด็นคือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นด้วยนะ แต่ก็ยังทำอยู่นะคะ เวลาได้ช่วยเหลือใครก็ช่วยแบบสุดฤทธิ์สุดจิตสุดใจเห็นไหม เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันอาจจะดูดุนะคะ แล้วก็เวลารักใครรักจริง แล้วก็ไม่ชอบแบบเล่นๆนะคบก็คือคบจริงๆไปเลยนะคะ ไม่มีเผื่อเลือกเผื่อลงเผื่อเลือกอะไรเลยนะ แล้วเนี่ยเป็นคนที่สม่ำเสมอ เวลาทำอะไรก็คือจะสม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยสิ่งที่ใบเตยเห็นก็คือคุณกำลังจะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วมันสร้าง ตัวตนให้กับคุณได้ แล้วเราจะเป็นที่รู้จักเป็นที่รักนะคะ เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบเนี่ยไอ้ความเก่งความสตรองของคุณจะนำพาเอาโชคทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วเราเนี่ยพอเรามีเราเหลืออยู่เหลือกินเราพอเพียงเราแบบได้มาเยอะแล้ว เราก็จะเป็นอีกคนนึงที่ค่อนข้างที่จะแบ่งปันนะ มันก็เลยเป็นคลิปที่มาของคำว่าเศรษฐีใจบุญ เป็นมหาราณีเศรษฐีใจบุญนะคะ ที่พร้อมจะ support ที่พร้อมจะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลคนอื่นเห็นไหม เวลาจะมีจะได้เนี่ย ได้มาจากความขยันล้วนๆ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ คุณจะเป็นเศรษฐีใจบุญ เป็นมหาราณีที่แบบว่าเป๊ะปังทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้พิมพ์ 999 รับคำทำนายดีๆนะ